CONCEPT ถัดมาครับ จบปริมาณสารแล้ว จบอัตราแล้ว เราก็เอาปริมาณสารกับอัตรามารวมกัน เป็นข้อ1นะ ใช้2เรื่อง ลองทำเองก่อนครับ มี4ข้อย่อย ไม่ยากเลยถามก็อาจจะเป็น choice ข้อใดถูกต้อง แล้วก็ต้องคิดไล่ทีละอันอยู่ดีครับ เนี่ยข้อสอบจริงๆก็ประมาณนี้ครับ ให้เวลานาทีครึ่งเท่าข้อสอบจริง อันนี้เวลานี้เยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ไม่ยากข้อนี้ ทำให้เสร็จแล้วก็ทำให้ถูกด้วย จะถึงครึ่งทางแล้วนะ สู้ๆครับ ดูครับ ข้อนี้เนี่ยจินตนาการภาพนะ มันก็คือมีขวดรูปชมพู่ วางอยู่บนเครื่องชั่งดิจิตอล นะมีหน้าจอแสดงน้ำหนักเนาะ ตัวเลขสักอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วก็มีกรดไฮโดรคลอริกอยู่ 200 ลูกบาศก์เซน เมื่อเราใส่ชิ้นอลูมิเนียมลงไปครับ สมมติเราชั่งมาแล้ว 10.8 กรัม น้ำหนักรวมเราต้องคิดได้ แล้วก็รวบรวม แล้วเราก็บันทึกไม่ใช่รวบรวม บันทึกมวลที่ลดลงทุกๆกี่วินาทีก็ว่ากันไปนะครับ เขาบอกว่าที่ 80 วินาทีมวลคงที่ อลูมิเนียมเวลาเจอกับกรดไฮโดรคลอริกมันก็จะเกิดฟองก๊าซถูกไหมครับ ขึ้นมาเป็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเบากว่าอากาศก็ลอยขึ้น ถูกไหมนั้นมวลในระบบต้องลดลงนะครับ มาเขียนปฏิกิริยากัน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือ ครูโยงมาเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ อลูมิเนียมบวก HCl กลายเป็น AlCl 3 บวกไฮโดรเจน ดุลสมการครับ ก็น่าจะเป็น 2 6 2 3 เนี่ย ตามนี้นะครับ สารกำหนดปริมาณคืออะไรก็ต้องมานั่งหาโมลของแต่ละตัวก่อน อลูมิเนียมมวลอะตอมมัน 27 ใช่ไหมครับ เอามาหาร มันจะได้เท่ากับกี่โมลครับ 27 คูณ 4 ได้ 108 แต่นี่ไม่ใช่ 108 นี่ 10.8 ก็ต้องเป็น 0.4 นี่หน่วยเป็นโมลนะครับ ทั้งบรรทัดเลยนะ HCl 5 โมลาร์ 200 ลูกบาศก์เซน ก็คือกี่โมลครับ ก็เอา 0.2 นะ 200 ลูกบาศก์เซนคือ 0.2 คูณกับ 5 ได้เท่ากับ 1 โมล ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือ 1 โมล เกิดเท่าไหร่ล่ะ อันนี้ไม่มีนะ เริ่มต้นยังไม่มีไง อันนี้ 6 ต่อ 2 ก็คือ3 1 ต่อ 3 แล้วกัน ก็ต้อง 0.4 ต่อ 1.2 ถูกไหมถ้าจะเทียบให้พอดีกันน่ะ ต้องใช้กรดถึง 1.2 แต่มันมีแค่ 1 แปลว่าตัวเนี้ยเป็นตัวหมดก่อน กรดหมดแล้วอลูมิเนียมยังเหลืออยู่นะครับ สารกำหนดปริมาณก็คือ HCl ซึ่งตามหลักแล้วการทดลองประเภทนี้เนี่ยเขาต้องให้กรดหมดแล้วอลูมิเนียม เอ้ยเขาต้องให้อลูมิเนียมหมดแล้วกรดเหลือ แต่ข้อนี้เขาพลิกนิดนึงอะให้เราดูดิว่าเราจะรู้เรื่องไหม HCl เป็นตัวหมดนะครับจงหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ย เขาบอกว่าสิ้นสุดที่เวลา 80 วินาที แปลว่ากรดเนี่ยใช้หมดไป 1 โมลในเวลา 80 วินาที ถูกไหม อัตราเฉลี่ย ต้องเท่ากับ1ส่วน6ของ R HCl ถูกไหมถ้าเอาเลขดุลมาหารถูกไหมครับ จะได้กับเท่าไหร่1ส่วน6 RHCl คือใช้เป็น 1 โมลาร์ เอ้ยใช้เป็น 1 โมลขอโทษ หน่วยเป็นโมลไงใช้เป็น 1 โมลในเวลา 80 วินาที เห็นไหมโมลต่อวิ หน่วยตามที่เขาต้องการเลยเห็นไหมงั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ1ส่วน480 ซึ่งตรงนี้เวลาคิดจะไปคิดจริงนะครับ ดูช้อยเอา1ส่วน480นะ ตีซะว่าเป็น1ส่วน500ก็ได้1ส่วน5ถ้าเกิดเรามองเป็น1ส่วน500นะ มันจะประมาณ 0.02 โมลต่อวิถูกไหมเราก็หา choice ที่มันประมาณ 0.02 แต่มันต้องมากขึ้นมาอีกหน่อยนึง เนื่องจากมันไม่ใช่ 500 อ่ะ มัน 480 ตัวหารลดลง ค่าผลหารก็ต้องเพิ่มขึ้นหน่อย อาจจะเป็น 0.0214 สมมุตินะ ก็เลือก choice นั้นเลย ไม่ต้องคิดจริงนะ ที่จริงเสียเวลา มวลของระบบลดลงไปเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ไม่ยากเลย เทียบตรงนี้เลย ถ้าอันนี้ 1 โมลใช้หมดไปปุ๊บ อันนี้ต้องเกิด 0.5 โมลถูกไหม เพราะอะไรครับ 6 ต่อ 3 ก็คือ 2 ต่อ 1 ไฮโดรเจน 0.5 โมลหนักเท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้มวลโมเลกุลเท่าไหร่ 2 มาไฮโดรเจนตัวละ 1 ห้อย 2 ก็มวลโมเลกุลเท่ากับ 2 คูณมาปุ๊บ ลดลงไปเท่าไหร่ครับ ลดลง 1 กรัมครับ ไฮโดรเจนจะเกิดขึ้นมา 1 กรัม ลอยสู่บรรยากาศนั่นเอง ข้อนี้ไม่ยากนะ แต่ต้องเป็นเรื่องการทดลองแหละนะ ข้อสอบแนวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ยากต้องเก็บให้ได้ อย่าให้พลาดนะครับ ข้อแบบนี้